สิงห์บรรทมอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงดนตรี
เจ้าบินโอลา เรือฟ้า จึงมาเรียบดิน เจ้าอยู่คงบินไหนเลยมาสิ้น แค่เพียงผมแดง ปิดกั้นอะไร จึงไม่ใฝ่ เมืองแมนแห่งแคว้นแห่งแดน
สับกระสายแล้ว
กันดานมาเป็นบ้านนา
สับกระสายแล้ว ไอ้บ้าพระเจ้าค่ะ
ปราสาทเจ็ดสี
ใครบอกให้มันหยุดร้อง
แดน
มันไม่รู้ไงว่ากูอยู่ในสถานที่อย่างนี้
เฮ้ยหยุดเฮ้ย หยุด
อยู่นี่นะกูอยู่ตรงนี้บอกว่ากูอยู่ตรงนี้
หยุดห้ามส่งเสียงดัง
กูจะบอก
เพราะเราเขาจะนอน เรียบร้อย สงสัยไม่กินข้าวต้มไม่อิ่มพระเจ้าค่ะ เชิญพ่อ หยุดเงียบ
ไป ไป
เบิ่งคักเบิ่งแน่ขนาดที่จังใดก็ให้บอกมาเบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหูดว่าใจมันละลายเอาไว้มาวันมาหยอกแต่ว่าบอกรู้สึกจังใดไอ้คิดกับคนในใจที่สิเก็บเจ้าไอ้แม่ไอ้ผู้ใดมาแนมเบิ่งไอ้ผู้ใดมาซ้อมเบิ่งถูกตาถูกใจใจให้บอกไปบ่ใจคิดตั้งแต่
ร้องของแน่ๆไอ้เมิร์ฟ
ไอ้ผู้ใดมาซ้อมเบิ่ง ที่หามันบอกคงบ่ได้
กูว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้มันต้องร้องของแน่ๆเลย มึงไปบอกมันว่าต้องเป็นเพลงสุดท้ายที่มันจะร้อง ไม่งั้นมันจะโดนกูตัดหัวไปบอกให้มันเงียบ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แกไอแนมมา
ตัวอะไรแบบ มึงเงียบเท่าไหร่นะมึงอย่าให้ได้ยินเสียงนะ รู้ก็รู้ว่าไอ้เฮียเนี่ยเขาไม่ชอบ พระองค์คนเนี้ยไม่ชอบเงียบ ยังไม่เงียบอีก
มันเงียบแล้ว
มึงนู่น มึงนู้นเขาหาเงินเข้าวัดปล่อยเขาไป เว้นทำบุญได้บ้างเถอะ
มึงนี่ขอให้ได้คนส้นตีนกรรมการนะมึงนะ
เงียบ เรียบร้อยพระเจ้าค่ะ
ชอบมาชอบมา ชอบมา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 ชอบจากอกหักจากเมีย
ฉันอยากร้องดี
ชอบแท้ชอบแท้ชอบแท้
เจอแน่
ชอบ
อะไรอะ
ชอบกูแล้วเพื่อมาชอบกัน
ใค 5 สีดำกอไก่ลอลิง
อย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ฉันจำหมดเลยให้เธอพิจารณา
ที่จะลองดีกับกูเหรอฮะ
ชอบแน่ชอบแน่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ดูหน้าตาแล้วก็ดู
หยุดเดี๋ยวนี้
ในนิสัยคนนี้ไม่ต้อง
หลบมันหลบมัน
ถ้าชอบมาเหอะให้เมียเธอฉันมา
เราไม่ชอบมันเราไม่ชอบมัน ชอบมัน ชอบไหม
เจ็บไหมอ่ะ
เจ็บสิถามได้
เฮ้ย
นี่มันเป็นใครมันกล้าตบฉันได้ไง
กูบอก
ไม่เป็นใจเลย
ถือไม้ ไหม โลโลเอาไม้ตัวนี้ เดี๋ยวกูขอลำเพราะว่ากูเป็นเจ้าไงแต่วันนี้กูเป็นพระเอกแน็กกี้คชสิทธิ์มันต้องลำมันต้องร้องเดี๋ยวถือให้กูหน่อยเดี๋ยวกูจะร้องด่ามัน กูใส่ทีกัน
พี่ว่าคนนี้แหละ
กูบอกให้หยุดให้หยุดอย่าทำมากู
ระวังตัว
มาส่งเสียง
อย่าไปกลัวมัน
แล้วมาทำเป็นร้อง
อย่าไปกลัวมัน
ไม่ต้องกลัวกลัวอยู่แล้ว
ไอ้พวกนี้มันเจอแล้ว
แน่นอน
ยอม
ไปหาเอาตัวนั้นอะตัวของมึงเลย
ไม่กูด้วยนะ
เซนิเชอร์เลยเอาเซนิเชอร์เลย
หายไปไหนวะ
โอ้โหไอ้มัฟ
ร่วงเปล่า
เอา ไปหาเลยกูถ้าเกิดไม่ไปตัวนั้นกูไม่ร้องนะ
มาหาที่ไหนวะ
กูไม่เอาเลย ไปหา
อย่าไปยอมไม่ต้องกลัว
แน่นอน
ฉันไม่เคยกลัวอยู่แล้วแม่ โหลอะไรของมึง ไม่พวกมึงอยู่กับมึงแท้ๆควาย
เหรอ โล
โอ้โห น่าฟินมากเลย พี่
มึงหึงกูเหรอ
อะไร
มึงหึงกูเหรอ
สภาพ
สภาพเหี้ยๆอย่างนี้มึงจะหึงกูเหรอ
ไหนก็หึงเท่านั้นแหละ ไม่ได้
โหล ไฟตัวนี้ดังนะแต่เหม็น
ไปใคร ไหน ว้าย ตายแล้ว เร็วมากเอาไม้ตกกระปรกมา
ทำไม
บึ้มเลย
ทำไมเหรอ
ไปปั๊มนมไม่รู้ไม่ไหวแล้ว มันจะล้นออกมาแล้วเนี่ย
แหมหนูตะบันชุดถ้าไม่เข้า
แต่เริ่มหุ่นเริ่มเพียวแล้วนะ
แน่นอน
โอ้โห แม่ ใครจะรู้ว่าเพิ่งคลอดมาได้10 วันรูปร่างสวยขนาดนี้แม่ดู แม่ใส่ชุดใส่มงกุฎใส่ นี่ ปาดข้างมาใส่ชุดเนี่ยแมทเลยนะ
ทำไมอ่ะ
แมทเดียวแมทสุดท้ายพอแล้วนะแค่นี้พอแล้วนะ
ก็เอาเมีย
อันนี้ใช้ผ้าพันกี่ชั้นนะ
ไม่ได้พันอะไรเลย มันดูน่ารักใช่ไหมล่ะ
หลังจากนี้นะลิเกสองเทพบุตรที่รักนะเดี๋ยวจะต้องเป็นแบบว่าทุกคนจะต้องได้มาตรฐานเหมือนแบบเหมือนรับสมัครทหารอะไรแบบ
ทำไมอ่ะ
นึกออกไหมคือแบบว่าดีหนึ่ง ประเภทหนึ่ง
โอ้
อกได้อะไรได้
โอ้
เดี๋ยวกูพามึงไปเสริมกระดูก
ได้แล้วเลย
อย่างน้องบูนเนี่ยเดี๋ยวกูพาฟิตเนส
ฟิตเนส
อย่างอินาตี้นี่
พาเข้ากล่องเมนวัดนี้ไปเลย
ปากเสียไอ้ควาย
ไม่จะเข้าเลยจบเลยดีกว่าว่ะ ดีกว่าอ่ะมึงลองนึกมึงลองคิดดูมึงต้องทำอะไรบ้าง
อะไร
มึงต้องทำอะไรบ้างอ่ะสมมติถ้าเกิดหมอเห็นหน้ามึงอ่ะเวลาจะศัลยกรรมอ่ะ
นี่แค่ฉีกแก้มสวยเลย
อีกแก้มสวยเลย แต่ภาพมึงเหมือนปลาทูโดนแดดแก้มอ่ะ
พี่ดูแค่ใครจะมึงเป็นใครเนี่ยพวกมึงเป็นใครมาอำกูเนี่ย
เนี่ยจริงๆนะเวลามันโดนจับเนี่ยสเก็ตภาพง่ายมากเลยนะแม่
ตรงนี้ยังไง
ทำไม
เนี่ยรองเท้าแตะจุ่มสีแล้วก็แปะไปวาดหูวาดปากเจ้าวาดจมูกนี่ใช้หน้ามาแล้วเนี่ย
ไอ้โถมันว่าฉันน่าสักตีนนะโถ
ก็นึกจะอวดก็อวด
ไม่หยวนเนี่ยอะไรแมน ไม่เอา เออพวกมึงนะ เล่นกับกู
แม่เชื่อไหมครับ ลูกผมคลอดมา10 วันแล้ว พ่อพี่น้องชาวลิเกนะครับที่เป็นครอบครัวผม ผมให้มาหาหมดทุกคนยกเว้นอีลัตตี้
ทำไมอ่ะ
มันเหม็นน่ะพี่ มันสกปรกอะพี่
ไอ้เนี้ยมึงรู้ไหมกูเดินไปทำบุญน่ะ
เออ
จะไปทำบุญขอหลบทางเลยค่ะหนูจะทำบุญเฮ้ยนัตตี้มาหลบเว้ยพวกเรา น่าเห็นไหม
ไม่มึงลิเกใหญ่ไงเขาอยากให้มึงทำบุญเยอะๆไง
มึงอ่ะ
แกก็ปรับปรุงกลิ่นสิ
เดี๋ยวพี่ไปหาลูกแล้วนะวันหยุด
ไม่รอให้ลูกกูเดือนก่อนให้ลูกกูมีภูมิก่อนค่อยไปหาลูกกู
อ่ะกูก็เตรียมชุดแล้ว
ชุดอะไร
ชุดลาตรี
ชุดพีพี สั่งมาแล้ว
แม่ถ้าเกิดแม่ไม่เชื่อว่ามันเหม็น อ่ะแม่ลองตอนเลิกแม่อยู่จะเลิกแล้วกันเดี๋ยวมันต้องเดินไปขายของแน่ๆเดี๋ยวแม่คอยดูว่าเหม็นหรือไม่เหม็นแล้วกัน เดี๋ยวคอยดู
วันนี้ จะเกามือ อ่ะไอ้ที่เพิ่งมา โอ้โหกูอดตั้งนานแล้ว เนี่ยเป็นแบบนี้
ไม่เคยลงกันเท่าไหร่ กับผู้หญิงหน้าไม่อาย
กูบอกให้หยุดให้หยุดอย่าทำมาพูดมาร้อง
ทำไมเหรอ
มาส่งเสียงแซ่โซน มาทำเป็นลองแบลิน เฮ้ย มึงอยู่ในค่ายของนิติทัศน์ หรืออยู่ในศาสตร์ดนตรี
หนึ่ง
สังกัด RS หรือแกรมมี่ ของเรานักคีตศิลป์เฮ้ย
ทำไม
เป็นนักร้อง ท้องมันแฟบ
อย่ามายุ่งนะ
จะชวนถ่ายแบบถ่ายนูด
ทุเรศ
ทั้งลูกทั้งตัวทั้งหัวทั้งตูด
จับตูดแล้วเนี่ย ไอ้ทุเรศ
ทั้งลูกตัวหัวตูด
ลามปามไปแล้วนะ
ของมึงมันปูด มันปิ่น ปูดมึงแล้วมันใหญ่เกินกว่ากระทะเฮ้ย ถ่ายรูปลงปะ ติทิน
รถทะเบียนกไก่ลอลิง8589นครปฐมฮอนด้าสีดำนะคะขยับรถด่วนค่ะด่วนค่ะ
แม้ปากไม่มีหูรูดฟังแล้วมันสุดระอา ว่าเราเสียหาย ปัญหาสัญชาติคนป่ายกทีน
โอ้โหหินยาว
หินไม่ใหญ่หินใหญ่ด้วย
ไป
พูดอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่พูดสองแง่สองง่ามนะ
เว้ยมึงพูดหินอ่ะกูบอกหินใหญ่แล้วทำไมอ่ะ
แต่หินมันก็ใหญ่จริงๆนะโอ้โห เรามาเถียงกันไม่ได้อะหลักฐานมันทนโทษ
โอ้มาลักกักเลย
อะไรอ่ะ
หินตรงโน้น
ไอ้ทุเรศ ไปเถอะ แม่ปากไม่มีหูรูด ฟังแล้วมันสุดระอา ว่าเราเสียหายสร้างปัญหาสัญชาติคนป่ายกถิ่น การร้องเล่นเต้นรำเขามีประจำสุขใจ
โอ้ยมึงกล้าทำอย่างนี้กับกูเหรอเนี่ย
สังคมในเสื่อม เลื่อมใส ทั้งนอกข้างในกรมศิลป์ เขาร้องเพลงกาทั่วกรุง ทั้งเพลงลูกทุ่งสตริง จะบอกเลยให้ทั้งเพลงอีสานและลำซิ่ง ไอ้วัวกระทิง ลงถิ่น ไม่รู้จักคาราโอเกะดิสโก้ ที่แท้ก็อีโง่ดำดิน
โอ้
นี่มึงกล้าทำกูขนาดนี้เหรอ
อ่า
โอ้จะไปยอม
มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครเนี่ยฮะ
กูจะไปรู้ได้ไงล่ะ ไม่กลัวมึงหรอก
อย่าไปยอมพระเจ้าค่ะ
ไม่ยอม
ยอม
เชยว่าอยากมีผัวเสียจนเนื้อตัวมึงสั่น
ทำไม
มึงถึงมาคิดซาบซ่าน
มากเกินไปแล้ว
อีพวกมารมองหมิ่น
ผู้ชายภาษาอะไรเนี่ย
ถ้าเปรียบมันเป็น ปลาอ่าว ก็คงไม่ขาวสะอาดเฮ้ย
มากเกินไปแล้ว
ถ้าเปรียบมึงเป็นชายหาด
ทำไมอ่ะ
ก็ไร ธรรมชาติโขดหิน
ปาก
ตูดมึงแล้วมันใหญ่ เกินกว่าแอร์พอร์ตเฮ้ย
มีอะไรกับตูดกูเนี่ย
ขอยืมไว้จอดเครื่องบิน
โอ้ใหญ่มาก
มันไม่ไหวแล้วนะ
บอกนะ
ตูดหรือลานบินนะไปคุณ
ทำยังไงดี
ปากมันแข็งนะ
ขับกระตูดสองขับกระตูด
ใช่
วนอยู่ตรงตูดกูนี่แหละ
ใช่ พอข้างหน้ามึงไม่ไหวแล้ว
ทำไมไม่มาวนตูดกูบ้าง ชก
เอาไงดี
มันปากมันร้ายมาก
ก็ใช่ผู้ชายภาษาอะไรก็ไม่รู้
เอาอย่างนี้ชุก
เอายังไง
จริตมารยาหญิงร้อยเล่มเกวียน ออดอ้อนมันเข้าไป ทำกิริยาหวานหวานยอมมันไปก่อนและพอได้ท่าได้ทีตลบหลังมัน
อ๋อ
อีนี้คิดถึง
ผู้ชายแบบนี้ ผู้ชายแบบนี้มันแพ้มารยาหญิงใช่ไหม
ใช่
อ๋อดูแล้วมันชอบคนนมใหญ่ เออแค่นี้เราก็รู้แล้วมันชอบมองนมเรา
ถ้าอย่างนั้น ช่วยเดินไปหามัน
ได้
ควักนมออกมา
มันจะดีนะ
แอด เขาสั่งไม่ให้เล่นทะลึ่ง
โอ้ใช่
เขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าไม่ให้พักไม่ให้โป๊
แล้วก็ไม่ทะลึ่งด้วยตาแดงเพิ่งมาบอกหัวค่ำ
อ้าวตายแล้ว
ต่อไปนี้เราจะไม่เล่นทะลึ่งอันไหนที่ทะลึ่งไปแล้วขอมาอภัยด้วยห้ามเล่นทะลึ่งไม่เอาตัวเฮียแล้วไม่กัดวะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ไม่ทะลึ่งอันนี้จังไร
ออดอ้อนมันเข้าไป
ออดอ้อน
มึงจะทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
ยอมแล้ว
ยอมแล้ว
มึงอย่ามา มารยาสาไขใส่กู
ประทานโทษ โปรดก่อน หันมาหน่อยดิ หันมาก่อนสิ หันมา
ตั้งแต่ช้าง4 ขวบก็ปีกว่าแล้วนะ
ทำไมเราก็หันมามองก่อนสิ นั่งลงนะ ประทานโทษ โปรดก่อน ชุลีพร ขอโทษ
โอ้โหโอ้โห
จบไหม พระยา พึ่งเกี้ยวพึ่งโกรธ
จะให้กูให้ได้เลยนะ
ทำไม
จะให้กูตุงให้ได้เลยนะ
อะไรตุงหรอ
กระเป๋าตุงครับป๋ามีตังไงป๋าชักให้เลย
อ๋อ แหม
เพราะส่วนมากคนชักให้ป๋าเยอะ
ชักอะไร
ก็ชักตังให้ไง
ปากดีนะ
อย่างอื่นก็ดีลองมาแล้วนี่ วิ่งเหงื่อออกเอามาเช็ดหน่อยได้ไหม
พระยาพึ่งเกี้ยวพึ่งโกรธ จะเอาของโปรดให้กิน
จะเอาอะไรให้พี่กินจ๊ะ
พระอยากจะทาน อะไร จะหา มาให้ทั้งนั้น
จริงเหรอ
จะกินอาหาร ข้าวหวาน จะหา ให้ทานทั้งสิ้น
เอา
จะทานขนม นมเนย
ดี
หรือจะ สวย
โอมันตี
ว้า อีกที
โอ วันตี
โอวัน
โอวัน น้อง โอ้ย
ว้า เฮ้ยโอ้ย
กูไม่ได้เกมครั้งหน้า
โอ้หัวทอง
เลย
เฮ้ย
จัดดีดิจัดดีดิโอ้โห มิสเตอร์โดนัทกูเนี่ยโอ้โหเอ้ย
โอวัลตินอร่อยไหม
เดี๋ยวจ่ายตังค์ด้วยนะ
เดี๋ยวหมอฉันแก้หน้าให้
เอาจัดการดิ
ส้นตรงส้นตีนนั่นกูไม่เอา
เหรอ
กูจะเก็บไว้ให้เจ้ากูกิน ไม่กินเว้ย เราไม่กิน ผมกล้าถามพระองค์ท่านได้ยังไง
มึงรู้ไหมว่านับตั้งแต่กูเกิดมาไม่มีใครกล้าทำกับกูมีมึง กูเฮียถามมึงว่ามึงชื่ออะไรอีชุลีพร
มึงพูดอะไรอ่ะ
แม่งยิงแม่งแอคไม่ตอบด้วย
มึงถามใหม่สิ
ที่นี่เนี่ยเป็นแผ่นดินของกู กูคือคนที่ยืนอยู่จุดสูงสุดของแผ่นดินนี้ กูกำลังเร่งถามมึงอยู่ว่ามึงชื่ออะไรฮะอีชุลีพร
มึงบ้าหรือเปล่า ก็กูนี่แหละชื่อชุลีพร
ฮะ
รู้ได้ไงวะ
คนบ้าอะไรชื่ออีพร
อีบอล
ชื่อบ้านนอกบ้านนอกอีพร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 
ไอ้ปากเสีย
ทำไม
ไอ้หน้าตูม
ทำไม
กูอยากจะรู้นะ ว่ามึงชื่ออะไรวะไอ้คนจะสิง
พร กูชื่ออะไรวะ
โคชสิงห์ถูกแล้ว
เมื่อกี้มึงถามกูใหม่สิ
มึงชื่ออะไรวะไอ้คชสิงห์
นั่นแหละ
คชสิงห์เหรออุ้ยตายแล้วคนอะไรวะชื่อไอ้คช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 
นะน้องท้องนะจ๊ะ
โคตรซ้ายแม่ยายรักเว้ย
คชซ้ายหรือคชขวาวะ ตรง
นี่นะ
จะไม่ตรงได้ยังไงแล้วมีอยู่เท่านี้
เฮ้ย
ไป
พอที มึงชื่อชุลีพรใช่ไหม
เออ
กูเนี่ยนะโคชสิงห์ มึงได้ยินชื่อกู และมึง ยังลอยหน้าลอยตา ไม่ก้มลงศิโรราบต่อกู เอาอย่างนี้แล้วกัน กูจะถือว่าผู้ไม่รู้เป็นผู้ไม่ผิดก้มลงกราบกูซะ
มึงเป็นใครเหรอกูต้องกราบมึง
ก็กูบอกอยู่นี่ไงว่ากูเป็นคน ที่อยู่เหนือที่สุดของแผ่นดินนี้ กูคือราชโอรสคชสิงห์ ลูกของเสด็จพ่อฟ้าลั่น
มึงคิดว่าเป็นราชโอรสคชสิงห์และจะทำอะไรก็ได้เหรอมึงตบหน้ากู กูเนี่ยไปตบมึงกลับก็บุญแล้ว
ถูก
ไม่ตบกลับก็บุญแล้ว
เออ
ห่างมานานแล้วนะ หนูกับพี่นะ ไม่รู้ FC เขายังจะเรียกร้องอยู่หรือเปล่า
ช่วยอะไร
ฉากนี้แม่จ๋า กระผมแน็กกี้ จะจูบน้องบูโชว์วัดบางกระทุ่มนอก ถ้าใครอยากให้ผมจูบน้องบู ขอเสียงดังๆหน่อยครับผม
โอ้โห
ยังไม่หมดคำถามครับ มันมี อันนี้คือข้อหนึ่งแล้วจะมี 1.1 1.2 1.1 คือข้อย่อย
ข้อย่อย
นั่นก็คือหอมข้างบน ส่วน 1.2
อธิบายได้กลมๆแล้ว นั่นคืออะไร
1.2 หอม
หน้าผากอะไรกลมๆแก้มกลมๆอ๋อ
แก้มกับหน้าผากแล้วแต่
อืมจังไรนะ
โช
ว่าไง
มันหาเสียง
ใช่
คนแถวนี้เขาชอบชยิวชยิว
เห็นแล้วไม่ชินหรือไงก็ไม่รู้ชยิวชยิวอะเนาะ
เขาไม่ได้เห็นกันมานานแล้ว
อ๋อ
หลายปีแล้วหลายปี
ปกติก็ไม่ค่อยหอมกันอยู่แล้ว
ปกติก็ไม่ได้หอมไม่ได้อยากจะโดนเนื้อโดนเนื้อโดนตัว
แหมแหมแหมพูดอะไรโกหกก็ลิ้นพันตลอด แหมตอนกูท้องยังสะกิดกูอยู่เลย ไม่อยากจะพูด
ตีนเขาอ่ะ ตีนเขาอ่ะ เอาอะไร
อย่าอย่า
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยพอรู้ว่าท้องไม่เคยเพราะว่าหมอสั่งห้ามกูพอรู้ท้องกูไม่แม่ใกล้ไม่เลย
ไม่เคยเลย ไม่จริง อย่าไปเชื่อ
ไอ้เมิร์ฟนี่ก็ลูกกูออกมาแล้วมันจริง
โบราณ ยิ่งท้องต้องยิ่งทำ ลูกจะแข็งแรงมึงเชื่อกู
ไอ้นี่กูไม่ทำลูกก็แข็งแรง
อีแนนท้อง7 เดือนกูก็นำซะ ไว้องศาออกมาพอพูดได้บอกพ่อตอนที่อยู่ในท้องอะไรทิ่มหนูไม่ถาม หนูหลงในท้องแม่ อะไรไม่รู้ทิ่มหนู
เดี๋ยวนวลโตมา โอ้พ่อส่งมาให้หนูร้องเพลง
ใช่ไหมไม้จิ้มฟันนะสิไม่ว่า
เดี๋ยวนะ
อย่าพูดเลยอย่าพูด
อย่าโดนดราม่านะอย่าโดนดราม่านะ
พูดยังไงก็แพ้
FC ผมเยอะนะมาบูลลี่ผมเนี่ยเยอะนะ
เออ
FC เยอะเหรอ
ที่คุณบูลลี่ผมนะกับพี่ผมเยอะนะ
รู้ได้ยังไงว่า FC เยอะ
เดี๋ยวเขามาดูแน็กกี้กัน
โอ้โห
ผมมาดูแม่อีนวลค่ะ
เรียกลูกกูเหรอ
ว้ายว้าย
เรียกลูกกูเหรอ
ไม่ใช่โอ้ย
ลูกกูเหรอ
หมายถึงว่าเนี่ยกูจะไปนวลจันทร์ วันไม่ได้หมายถึงหลานนวลผ่อง
เดี๋ยวนะไปทำฟันเหมือนกัน หาเสียงบ้างดีกว่า
เอออย่ายอมชุบ
มันบอกว่ามีคนมาดูมันใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมันคิดว่าจะต่อยกู
ไม่ได้เลยนะแตะลูกไม่ได้เลยตอนนี้ต่อยนะ หนูขอหาเสียงบ้างนะคะ
ใช่
เขาขำอะไร ถ้าใครอยากให้หนู ตบหัวหน้าคณะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห เป็นไง สรุปว่าเด็กคนเนี้ยเขาเชียร์ใครอ่ะ เขากรี๊ดหมด นู่นก็กรี๊ดมึงก็กรี๊ด
เขาชอบแบบแนวซาดิส
ได้เดี๋ยวจัดให้
เจอแน่
กลัวซะที่ไหน
ระหว่างจมูกกับมือ ผู้ชมจะถือข้างใน เรามาลองดู กันก็ได้ และจะถือข้างในกันแล้วนั้น เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะตบ
จะจูบ
โอ้โห
เสียงให้หลบไม่ทัน
ไม่ได้โดนนานเลย เอ๊ะ
หน้าแตก ขนาดนี้มึงไปเปิดโรงแรมเหรอ
มันจะกินแก้วกูไปแล้วเนี่ย
แผลมันยังไม่หายดี เอ้า
ว้า อย่าไหนนะกูติดเชื้อในกระแสเลือดเลยนะ
ตบมัน
มึงกล้าจูบกูเหรอ มึงกล้าจูบกูก็กล้าตบ
เงียบ เงียบแล้วฟัง
เอาแป้งมาดิ เคยดูเปล่าใน TikTok อ่ะ ก่อนที่จะโดนตบอ่ะ มึงจูบกูใช่ไหม ได้ กูจัดให้
แบบยกน้ำหนักเหรอ
จะได้เห็นรอยชัดๆ เล่นแน่จริงมึงอย่าเก่งเจ้ อย่าเก่ง เอ๊ะ
อย่าเก่ง
มึงเก่งทำไม
เก่งทำไมเนี่ย
มึงตบที่สิข้างหน้าสิ
ทำไม
มึงตบเลย
อ๋อ ได้มึงจูบกูก็ตบ เลือดไหม
แม่งตบปากสั่นเลย
ไม่เลือดแต่เจอ
เห็นไหมตาแดงๆเห็นไหมตาแดงๆสุดยอดนักชก
ตาลอยเลยนะ เจ็บไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอดูก่อน เพราะว่า ไอ้นาซินต้องจ่าย500
บอกขอแรงๆไม่ใช่หรอ
ลิเกเราต้องจริงจัง
เป็นยังไง ถูกใจยัง
เริ่มอ่อนครับเริ่มอ่อนแล้วเริ่มอ่อนเริ่มอ่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
นี่นะลิเกหรือโอลิแฟนวะเนี่ย เยี่ยน่าดูอ่ะ
โอ้โหทำอะไรเนี่ยขนลุกไปหมดแล้ว
ทำไมครับ
แหม
ไม่ชินอ่ะ
ไปโดนมา9 เดือนก็พูดไปนั่นแหละ
ไม่ชิน
ไม่ค่อยได้นั่นไงไม่ค่อยได้นั่น
ไม่ชีวิตจริงไม่เลยชีวิตจริงแทบจะเดินผ่านไม่ทักเลย
ได้เลย แต่กูก็ยังมือนี้เลยนะ
เออ
ควรผ่องไปไปมาหน้าเหมือนไอโน่อะ ไอ้โน่มันชอบแย่ตะแคงแย่เขาทิ้งย้อนหัวกันมา มือผ่องหน้าเหมือนไอโน่หรือไม่สังเกตกันเหรอฝากท้องไอโน่ก็ไป ขนาดเข้ามาคอไอโน่ยังสนใจหนังหน้า
ลุงจ๋าลุงจ๋า
อ๋อลุงจ๋า
ลุงจ๋า
กูเป็นเพราะมึงเลยทะเลาะกัน
เขารักลุงเขารัก
มา เอายังไง
ทำไม ถ้ามึงแน่จริงตามมาเอง